พี่หนุ่มพี่มดดำระเบิดมุกฮา ปมปาร์ตี้ลับเกย์กล้ามปูขำลั่นโซเชียล เรื่องขำขันที่เรียกเสียงหัวเราะจากแฟนรายการ ข่าวใส่ไข่เมื่อพี่หนุ่มกรรชัยหยิบประเด็นร้อนแรงในวงสังคมมา กระเซ้าถามพี่มดดำว่าไม่ไปร่วมปาร์ตี้กางเกงในหมู่เกย์กล้ามปูมั่วเซ็กที่เป็นข่าวเหรอ งานนี้พี่มดตอบกลับแบบสุดพีคขำกระจายว่าจะไปอยู่ได้ยังไงเธออเขาไม่ให้ฉันเข้าเขาเป็นกลุ่มลับมีแต่นักธุรกิจเป็นหมอเป็นอะไรหุ่นหมีควายอย่างฉันไปถึงเขาจะบอกออกเปพร้อมระเบิดเสียงหัวเราะในสตูดิโอแต่พี่หนุ่มไม่ยอมแพ้ส่งมุกกลับแบบแซวกรุบกรุบว่าแต่เธอก็เนื้อแน่นอยู่นะเล่นเอาทั้งคนฟังและคนดูไลฟ์สดขำท้องแข็งพี่มดยังเสริมทับมุกฮาอีกดอกที่มันโป๊ะเพราะคนที่ไม่ได้เข้างานไปแจ้งความไง เรียกได้ว่าเป็นคอมเมนต์ที่ตรงประเด็นและชวนฮาไปพร้อมกัน เรื่องนี้กลายเป็นกระแสไวรัลในโลกโซเชียล คนแชร์คลิปพร้อมใส่แคปชั่น ฮาท้องแข็ง และมุกพี่มดไม่เคยแผ่ว ขึ้นแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวใส่ไข่เต็มฟีดงานนี้คนดูก็ได้ขำเบรกดราม่าในวงการไปแบบจุกๆเลยทีเดียว ซี อาร์ ข่าวใส่ไข่ กรรชัยเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร แต่ไปโตที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และอำเภอกระบุรี จังหวัดระนองตามลำดับ เป็นบุตรของนายประกอบกำเนิดพลอยกับนางชวีวันกำเนิดพลอย แต่ภายหลังนายประกอบได้หย่ากับนางชวีวันจึงได้รับการดูแลจากนางวิมลรัตน์ซึ่งเป็นภรรยาใหม่ของพ่อ ต้องการอ้างอิง มีพี่ต่างมารดาสามคน เขาสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์จอห์น โรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัย และระดับปริญญาตรีสาขาวิชาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ จากคณะสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยรามคำแหง คชาภาตันเจริญ ชื่อเกิด สุสิษดาตันเจริญ ชื่อเล่น มดดำเกิด วันที่ เจ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นพิธีกรนักแสดงดีเจนักธุรกิจ และผู้ประกาศข่าวชาวไทย เขาเริ่มมีชื่อเสียงรายการไฮโซบ้านนอก จนได้เป็นนักจัดรายการวิทยุที่ อี เอฟ เอ็ม ในสังกัด เอ ไทม์มีเดีย มาตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และเขาเป็นที่พูดถึงในฐานะพิธีกรฝีปากกล้าอันดับต้นๆของวงการบันเทิงไทยซึ่งต่อมาเขาได้แจ้งเกิดในรายการโทรทัศน์ของตัวเองที่มีชื่อว่า แฉ ซึ่งเขาเป็นผู้ดำเนินรายการหลัก ออกอากาศทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า อีกทั้งเขายังมีผลงานการแสดงที่มีชื่อเสียง อาทิ ตายโหงหอแต๋วแตกแหวกชิมิ และอังคารคลุมโปงเดอะซีรีส์ และผลงานอื่นๆอีกมากมาย คชาภาได้ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่หลายครั้ง อาทิการประท้วงในประเทศไทย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และพูดถึงการบริหารจัดการของประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐมนตรีเขาเคยถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวโดยใช้คำหยาบคาย และเขาเคยถูกว่ากล่าวตักเตือนจากคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ